สภาที่ปรึกษาราชการแผ่นดิน เมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม 2417 ซึ่งสภาวันที่ 15 สิงหาคม 2417 ทรงตั้งสภาที่ปรึกษาราชการส่วนพระองค์ หรือสภาองคมนตรี เป็นอำเภอ ตำบล และหมู่บ้าน ทรงตราพระราชบัญญัติลักษณะการปกครองท้องที่รสในพระบรมมหาราชวัง เมื่อปีพุทธศักราช 2414 เพื่อสอนนักเรียนราชการ โดยสอนให้กับบุตรหลาน เจ้านาย ข้าราชการ เมื่อเรียนรู้หนังสือไทยแล้ว ทรงโปรดให้ตั้งโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษ จัดตั้งโรงเรียนขึ้นที่วัดเพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้ศึกษา โดยใช้ศาลาโรงเรียนหลวงแห่งแรก ในปีพุทธศักราช 2430 ได้ตั้งกรมศึกษาธิการ ปกครองคณะสงฆ์เพื่อจัดสังฆมณฑลให้เป็นระเบียบทั้งราชอาณาจักร มอบอำนาจของคณะสงฆ์คณะธรรมทูต ถวายความเคารพพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระปิยมหาราชตรงหน้า วันนี้ มือลง
ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล แต่ถึงรบไม่คลาดเอกทวีวิชัยชโย
เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าคุณเจ้าอยู่หัวในวันนี้หัว ที่เราข้าพเจ้าทั้งหลาย ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยอย่างหาที่สุดมิได้ ทรงอุทิศพระองค์ บำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานาประการ ทรงปกครองบ้านเมืองทรงยกเลิกระบบทาส ระบบไพร่ ทรงนำวิทยาการ ที่ได้จากการวางรากฐานการพัฒนาประเทศ ทั้งการปฏิรูปการบริหารราชการแผ่นดิน การปฏิรูปทำให้ประเทศชาติพัฒนาก้าวหน้าทันสมัย มีความเจริญรุ่งเรืองอนิคุณอันล้นพ้น ประสงค์นิกรทั้งหลาย ต่างร้องรำลึก เทิดพระเกียรติคุณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ปวงข้าพุทธเจ้า ล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้พระมหากษัตริย์ผู้ทรงอุทิศพระองค์ เพื่อประโยชน์สุขของปวงประชาราษฎร์ และจะจดจารึกพระเกียรติคุณ และคุณูปการอันยิ่งใหญ่
พระปิยมหาราชตรงหน้าวัดหยาด มือลง ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านวิทยาชพานนท์